เอ่อ เราจะเข้าไปในเขาเรียกอะไรนะ อ่าถูกต้องแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นปากปากทางนะครับเดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเรือเปลี่ยนเรืออีกเพราะว่าข้างในเนี่ยระดับน้ำแค่สองเมตร สองเมตรก็จะเป็นกรุ๊ปของเรานะฮะแล้วก็ผมเนี่ยจะต้อง คือคนที่น้ำหนักเยอะๆอย่างนะครับก็เดี๋ยวลงเรือช่วยมองข้างหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้อง balance นิดนึง กระเทือนหลายคน
เล็งไว้คนละกลุ่ม
ไม่ว่ากันว่าประเสริฐครับว่าประเสริฐ เดี๋ยวผม
ครับตอนนี้กำลังนั่งเรือล่องนะครับ เป็นลำน้ำหรือตกทางเล็กๆนะ
ท่านี้นะฮะท่านี้สนใจไหม
นะครับนี่นะครับนี่คนต่อเรือ
กลับไปแล้วเสื้อต้องถอดเปลี่ยนเลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่สมัยราชวงศ์เชงครับทำมาเสื้อกันฝนเนี่ยฮะ
นี่นี่เสื้อกันฝนยุคโบราณนะครับ
คุณเท่าเต่า
โอเคโชว์พี่รังสีโชว์ก่อนไหมอ่าผมโชว์ให้ดู
นี่จากการเช็ดไปเรียบร้อยแล้ว
大家要排着轮子去哈，如果太拥挤的话不安全啊，一个一个的去。
ช่วยร้องเพลงต้อนรับเขาหน่อยดีไหม โอ้โหงงเลยเว้ย พูดจีนไม่ได้ร้องเพลงชาวเรือ เอาใหม่ ร้องอีกรอบไหม อีกรอบหนึ่ง ผมไม่ได้ร้องให้เพลงพี่นะ เอ้ย เดี๋ยว ขึ้นมาน่ากลัวมากเลยตกใจเลย เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่ได้เลย ดีไหม นะครับที่ เพราะว่า ด้วยความที่เราลงเรือเล็กใช่ไหมอ่ามันรู้สึกว่ามันอลังการนะฮะ
我是二门三子个哟，肚子满年几个，一个人不开口啊，你怪得哪一个？啊，谢谢。
โอ้โห
ก็คือ ตรงนี้ก็อยู่บนเรือของการเข้ามาล่อง ลำน้ำโปรกทางนะครับโปรกทางเล็กๆของแยงซีเกียง ด้านข้างที่เห็นอยู่นี้นี่ก็คือเป็นเส้นทางต่อไปก็จะมีการเดิน ชมวิวทิวทัศน์ ที่สร้างเอาไว้อยู่ที่ริมหน้าผาในสมัยก่อนเนี่ยเส้นทางพวกนี้เนี่ย ชาวบ้านจะทำเอาไว้ในการเดินทางสัญจร หลังจากสร้างเขื่อนขึ้นมาเส้นทางเก่าๆก็ได้ถูกน้ำท่วมไป
ปีละสามสี่